สวัสดีนะคะทุกคน ฮัลโหล ทักทายสวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงวันเวลาที่ดีและกาลเวลาที่เหมาะสม กาลเวลาที่ดีและวันเวลาที่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ เช็คชะตาชีวิต เรามาดูกันว่าในช่วงนี้ชีวิตของเรานะคะ จะดำเนินต่อไปยังไงละ จะมีสิ่งใดนะคะ ที่จะเป็นเส้นทางแนวทางให้เราได้เดินไปได้อย่างมั่งคั่งนะคะ แล้วก็เกิดความโชคดีสำหรับเราทุกการเดินบนเส้นทาง บนโลกใบนี้ ขอบคุณศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ แห่งองค์พระมารดากาลี เรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ทาโร่ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ศาสตร์ที่อยู่คู่กับโลกจักรวาลนี้มาเป็นร้อยพันปีแสนล้านโกฏจักรวาล มาดูกัน ใบแรกนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะช่วงนี้นะคะ คือเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่คู่กับคุณตลอดเวลา แล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย ให้คุณได้พบเจอแล้วก็เดินทางไปในทางที่ถูกต้องเสมอนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นทางที่เราเดินผิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปัดเป่า ให้เราเดินไปในเส้นทางที่ถูกนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล เราไม่ต้องกลัวว่าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ไม่มีใคร คุณยังมีพลังงานนะคะ ที่พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุณอยู่เสมอ เคียงข้างคุณอยู่ทุกวินาทีนะคะ ทุกย่างก้าวของชีวิตนะ ใบที่สองตามมา ใบที่สองค่ะ ช่วงนี้อาจเกิดอาการเหนื่อยเมื่อยล้าเมื่อยนะคะ เหนื่อยเมื่อยล้าพอสมควรค่ะ กับการใช้ชีวิตนะ รู้สึกแบบอาจจะต้องเหมือนการทำอะไรที่มันเหนื่อยๆ แล้วก็รู้สึกหนักอกหนักใจนะไปบ้าง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จงปล่อยวางมัน ใบที่สาม ใบที่สามตามมานะคะ ในเรื่องการงานในช่วงนี้อาจจะมีการช่วงนี้นะคะ จะเกิดการไม่ ไม่ค่อยลงรอยอะไรกับงานที่ทำอยู่ อาจเป็นการเบื่อหน่ายหรือ การ ทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยได้ดังที่เราต้องการ ปรารถนา มันก็จะทำให้เรารู้สึกกังวลนั่นเอง ใบนี้มาตลอดเวลาเลยนะคะ 9เหรียญ บ่งบอกถึง ความสุขในไม่ช้า บ่งบอกถึง คุณกำลังเดินไปในทางที่เป็นเส้นทางของคุณนะคะ 9เหรียญ 9เหรียญหมายถึงการกำหนดชะตาชีวิตนะคะ คุณจะได้เจอความ ผาสุกอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง มีโชคนะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ถ้าคุณรอคอยอะไรในเรื่องการเงิน คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนนะคะ ใบต่อมา ใบนี้นะคะ การประสบความสำเร็จในชีวิตนะ นี่คืออนาคตการ การประสบความสำเร็จในชีวิตอันใกล้ๆนี้ในไม่ช้า คุณจะได้รับข่าวดี คนที่เข้ามาเจอกันนะคะ ในคลิปนี้ บุญสัมพันธ์ กับทวยเทพ เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ รวมทั้งริตานะคะ ทุกคนก็จะได้รับพลังงานนะคะ ที่ ทำให้คุณนะคะ มีพลังชีวิตเดินต่อไปได้อย่างสวยงาม อันนี้ก็คือไม้เท้าใบมะกอกก็เป็นความสำเร็จ การที่เราเริ่มต้นอะไรลงมือลง การที่เราเริ่มต้นทำอะไรมาแล้วก่อนหน้าโน้นนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ใบต่อมา ว้าว เหรียญมาอีกแล้วค่ะ การตีเลยว่าคุณไม่มีทางขาดแคลนนะคะ ชีวิตอาจจะไม่ได้แบบ ร่ำรวยมากมายมหาศาลค่ะ แต่ช่วงนี้จังหวะชีวิตก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรมากนักนะคะ ยังมีพลังงานดีๆ ยังมีสิ่งดีๆนะคะ เนื่องด้วยบุญกุศลที่คุณเคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีตนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ปัจจุบันของคุณและอนาคตอันใกล้ๆนี้นะคะ คุณจะกำเนิดเกิดความผาสุกเปี่ยมสุขอย่างล้นเอ่อ แล้วก็มีทรัพย์เงินทองเข้ามานะคะ อย่างไม่คาดคิดนั่นเอง เป็นไงล่ะ ใบต่อมา อีก2ใบนะคะ จบ ว้าว ใบนี้นะคะ ใบนี้เกี่ยวกับการบ่งบอกถึงการถ่ายเทอะไรบางสิ่งบางอย่าง การปลดปล่อยการถ่ายเทนะคะ ก็คือ หรืออีกในหนึ่งก็คือการ โยกย้ายการโบกโบยบินนะคะ จากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง การไปอยู่กับ ที่ที่ไม่เคยไป มันจะทำให้คุณ เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ เจอธรรมชาติ เจอสังคมใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ ก็จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้เช่นกันค่ะ การออกจาก คอมฟอร์ตโซน การก้าวไปสู่ มิติใหม่ ก้าวไปสู่ สถานที่ใหม่ๆนั่นเองนะก็จะทำให้คุณพบความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันใบสุดท้าย โอมเพียง ว้าวสี่ถ้วยชัยชนะความสำเร็จนะคะทุกประการนานานับประการนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องครอบครัวนะครอบครัวคุณจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขครอบครัวคุณจะผาสุกครอบครัวคุณจะพบความ สำเร็จความ สมบูรณ์ในชีวิตความสว่างไสวนะคะคุณจะเปล่งประกายมากๆนะคะในช่วงจังหวะเวลาอันใกล้ๆนี้นะก็คือครอบครัวก็จะอยู่กันแบบอย่างเนี่ยคือชัยชนะแห่งความสำเร็จนะคะคนใดคนหนึ่งจะนำพาให้คุณนะคะได้เจอสิ่งที่สวยงามและก็ดีงามอย่างแน่นอนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะคะในการ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีแล้วก็ ถวายมนตราสวดมนต์นั่งสมาธินะคะตามที่ จิตมีความปรารถนาและก็ต้องการนะคะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะไม่ต้องฝืน สิ่งใดที่เราฝืนทำลงไปถ้าเกิดไม่ได้ออกจาก ความรู้สึกข้างในจากจิตเดิมแท้มันจะไม่มีประโยชน์ใดๆค่ะ มันกลายเป็นลมที่พัดมาแล้วก็พัดผ่านไป แต่ถ้าเรามีความ มุ่งมั่นแน่วแน่ว่าเราจะปฏิบัติแล้วก็ทำกับสิ่งนี้นะคะให้เป็นวินัยแล้วก็นิสัยมันก็จะทำ เหมือนกันถ้าเรียกง่ายๆก็คือการโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าเรามีความ มุ่งมั่นตรงนั้นที่จะทำมันนะมันจะย่อมเกิดผลนะคะได้ดีเหมือนกันนะดังเรา ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกผักเลี้ยงปลาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราตั้งใจทำให้ดีนะมันก็จะเป็นผลตอบแทนให้เราได้อย่างสมบูรณ์ได้เช่นกันนะก็เปรียบดังที่การทำบุญเหมือนกันถ้าเราทำบุญด้วยจิตใจที่ ผ่องแผ้วแล้วก็เต็มใจที่จะทำ ทำแล้วไม่รู้สึกเสียดายทำแล้วรู้สึกมีความสุขรู้สึกหัวใจเบ่งบานรู้สึก มีความปิตินะคะอิ่มเอมนั่นแหละเราทำเราถึงจะได้บุญอย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็เต็ม กำลังนะคะแล้วก็ทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ให้พรได้เราให้กับเรานะคะได้อย่างเต็มลิมิตนะ ให้เต็มสิ่งที่ท่านอยากจะให้นั่นเองนะคะก็ต้องเกิดจากการสร้างของเราก่อนนะว่าเรามีความ ปรารถนาที่จะส่งออกไปขนาดไหนนะคะถ้าส่งออกไปด้วยจิตใจที่มั่นคงแล้วก็จิตใจที่แน่วแน่จิตใจที่เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวตนเองนะคะสิ่งที่เราได้รับเราก็จะได้รับสิ่งที่ มั่นคงถาวรแล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะย้อนกลับมาหาเราเสมอนะคะ โยนสิ่งใดไปนะคะ สิ่งนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเรานะคะ เหมือนดังพระพุทธองค์กล่าวไว้ว่าเวลาใครโยนสิ่งไม่ดีขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าบนก้อนเมฆไม่มีวันที่จะรับสิ่งที่เราโยนไปได้นะ มันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาเรานะคะ นี่คือกุศโลบาย สิ่งที่พระพุทธองค์สอนเรานะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขนะคะ ในค่ำคืนนี้ราตรีนี้นะคะ ก็เตรียมรับความสำเร็จนะคะ ความรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ ภายภาคหน้าได้อย่างแน่นอน แค่คุณมีความเชื่อและก็ศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมสุดหัวใจนะคะ ขอให้โชคดี Good night ราตรีสวัสดิ์นะ จะหลับจะตื่นก็รวยๆนะคะ